วันนี้พี่นุ่นได้ไปเที่ยวงานเกษตรภาคใต้
แล้วว่าคนเต็มแจ๊กแจ๊กนี่ไม่ว่าเดินไปซอยไหนคนทั้งเพ
พี่นุ่นก็ได้เดินไปที่โซนสัตว์เลี้ยง หลักๆเลยพี่นุ่นก็มีเป้าหมายเพื่อจะมาแล่ปลาไปเลี้ยงในบ่อหน้าบ้าน พี่นุ่นก็ได้เลือกร้านนี้เพราะร้านนี้รู้สึกว่าเป็นร้านที่ใหญ่กว่าเพื่อนเลย และร้านนี้มีปลาหลายแบบหลายพันธุ์มากเลย และเราก็เดินชมกันก่อนเลยว่าอีเลือกปลาแบบไหนกันมั่ง ตอนนี้ก็ได้มาเลือกเป็นปลาทองปลาทองกระบะนี่ก็ขายกันอยู่ที่เจ็ดตัวหนึ่งร้อยบาทพี่นุ่นก็เลือกหาเลย
ปลา แล้ว
ตัวไหนลายแปลกๆพี่นุ่นก็เลือกตัวนั้นนี่พี่นุ่นได้มาแล้วทั้งหมดเจ็ดตัว
สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวงานเกษตรภาคใต้
มาเที่ยวกันได้เลยงานเขามีทั้งหมดสิบวัน อันนี้มีทั้งสัตว์เลี้ยงสวยๆน่ารักน่ารักแล้วก็ต้นไม้งามงามของกินร้านหรอยๆร้านดังๆก็มาอยู่ในงานนี้หมดเลย
และ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามพี่นุ่นกันด้วยนะ